พาอชิไปดูสโนไวท์กันค่ะ เดินทางมาถึงห้างแล้วนะคะ เรามีเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงก่อนหนังจะฉายค่ะก็เลยไปแวะหาอะไรทานกันก่อน
เรา ก็
วันนี้อชิบอกว่าอยากกินซิซเลอร์มากๆอชิชอบกินซุปเห็ดที่นี่สุดๆเลยค่ะ
อา
มาถึงก็รีบเดินไปตักแล้วก็ทานใหญ่เลยอชิหิวสุดๆบอกว่าอยากดูสโนไวท์มากๆวันนี้ถึงขั้นแต่งชุดเป็นสโนไวท์เพื่อมาดูเลยนะคะ
มา อา อาชิ วัน เพื่อ
ทานไปนั่งเมาส์ไปจริงวันนี้อชิต้องไปเรียนยิมด้วยนะคะเหมือน
จริงๆแต่
สองสาม วันที่ผ่านมาอชิเหนื่อยๆหม่าม้าก็เลยไม่ได้พาไปค่ะให้หยุดพักสักวันสองวัน
ค่ะ
ทานข้าวเสร็จก็ไปเดินรอแถวๆหน้าโรงหนังนะคะ เจอพี่แบทแมนด้วยค่ะ ตอนแรกก็กลัวๆไม่กล้าเข้าไปถ่ายรูป ดูหน้าสิคะ แล้วก็ชี้ให้ดูอีกคนนึง คนนี้ชื่ออะไรคะหม่าม้าไม่แน่ใจ ถึงเวลาดูหนังแล้วค่ะ เราก็เดินเข้าไปที่โรงกันวันนี้คนน้อยมากๆนะคะ
ค่ะ วัน
ทุกคนทั้งๆที่เป็นวันเสาร์ แต่ก็เข้าใจได้ค่ะ เมื่อวานเพิ่งจะแผ่นดินไหวไป หลายๆคนอาจจะยังกังวลอยู่เดินมาถึงโรงหนังแล้ว
เดิน
พร้อมจะดูแบบสุดๆ จับจองที่นั่งกัน เราจองแบบโซฟานะคะ นั่งกันสามคนพ่อแม่ลูก อาชีจองริมสุดเลยค่ะ ให้หม่าม้านั่งตรงกลาง ไม่ได้ดูหนังมานานมากๆอาชีดูเรื่องล่าสุดคือ
มา ค่ะ
The Little Mermaid ค่ะ ก็ไม่นานเท่าไหร่นะคะออกจากโรงแล้วค่ะ
ออก
อาชีชอบมากๆมาอาชีก็หิวอีกแล้วค่ะทุกคนเรียกได้ว่าหิวตลอดเวลา
อา ออก อันนี้ แต่
กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนเลยว่าอาชีเป็นเด็กที่กินเก่งมากๆ
บอก ยิ่ง
เป็นเมนูเส้นบอกเลยว่าฟาดเรียบค่ะทุกคนก็แวะซื้อของหวานกลับไปกินที่บ้านต่อบ้านนอนกันค่ะ
ยิ่ง กลับ